สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้เป็นวันอาทิตย์ครับ ผมมีความตั้งใจครับในปีหน้าเนี่ย ผมอยากจะทำคอนเทนต์ขึ้นอีกสักหนึ่งคอนเทนต์ก็คือคอนเทนต์ที่เราจะได้พบกันทุกวัน ในเวลาประมาณหนึ่งทุ่ม ของทุกๆวันครับ เป็นรายการที่คุยกันวันละเรื่อง เอาเรื่องราวประเด็นต่างๆที่ได้รับความสนใจในแต่ละวันเนี่ยมาพูดคุยกันวันละหนึ่งเรื่องประมาณสักครึ่งชั่วโมง หรือไม่เกินหนึ่งชั่วโมง เราก็จะได้แลกเปลี่ยนกันเป็นการไลฟ์สดผ่าน YouTube นี้นะครับ ยังไงเนี่ยผมขอฝากท่านผู้ชมทุกท่านได้ช่วยติดตามด้วยเพราะเป็นความฝันของผมจริงๆครับว่าอยากจะไลฟ์สดแล้วก็มีการปฏิสัมพันธ์กับทางท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านที่เป็นผู้ติดตามของผมด้วยว่าท่านมีความรู้สึกยังไงเรามาร่วมแลกเปลี่ยนพูดคุยกันในแต่ละวันครับ รายการของผมก็จะมีคอนเทนต์ในสามรูปแบบก็คือรูปแบบที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของประเด็นข่าวต่างๆในแต่ละวันศิลปชัยเดลี่ แล้วก็ในวันอาทิตย์ที่ผมจะออกมาพบปะพูดคุยเป็นการวิเคราะห์เหตุการณ์วิเคราะห์สถานการณ์บ้านเมืองไม่ยาวนักสั้นๆร่วมกันกับท่านผู้ชม แล้วก็ในทุกวันประมาณหนึ่งทุ่มก็จะพบกับท่านผู้ติดตามของผมเพื่อที่จะได้พูดคุยในประเด็นร้อนๆของแต่ละวัน มาพูดคุยกันในหลายๆเรื่องด้วยกันครับไม่เฉพาะเรื่องการเมืองอาจจะเป็นเรื่องของการศึกษาอาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพหรืออาจจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวก็แล้วแต่เราคุยกันเพื่อที่จะได้สนิทสนมกันเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยท่านผู้ชมหลายๆคนคงจะช็อกนะครับว่ามันมีเรื่องเรื่องหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นโดยที่เราหลายคนเนี่ยไม่เคยรับทราบ บางคนอาจจะรับทราบนะครับเพราะว่าเขาทำกันมานานแล้วติดต่อกันมายาวนานแต่เราก็ไม่ค่อยสนใจเมื่อมีการประกาศรายชื่อผู้ที่จะได้รับการพระราชทานอภัยโทษเกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย เราทุกคนซึ่งเป็นคนไทยที่รักชาติเนี่ยอึ้งกันไปตามๆกันครับเมื่อได้ทราบว่านักโทษคดีจำนำข้าวและก็คดีทุจริต ที่โดนศาลตัดสินจำคุกเป็นเวลาหลายสิบปีครับมันไม่ใช่เป็นเวลาปีสองปีแต่เป็นระยะเวลาห้าสิบปีก็มีสี่สิบปีก็มีกำลังจะออกจากคุกแล้ว เพราะได้รับการพระราชทานอภัยโทษ ที่จริงมันแค่แป๊บๆเดียวครับที่เขาเข้าไปอยู่ในคุกเนี่ยตอนนี้กำลังจะออกจากคุกแล้วเพราะได้รับการขอพระราชทานอภัยโทษ คนที่ออกมาจุดกระแสในเรื่องนี้เป็นคนแรกเลยนะครับก็คือท่านสวสมชายแสวงการ เพราะเมื่อได้เห็นรายชื่อนักโทษขาใหญ่หรือที่เรียกว่าบิ๊กเนมแล้วเนี่ยหลายคนเรารู้จักดีครับตอนนี้เนี่ยได้ลดโทษลงเหลือไม่กี่ปีแล้ว ไม่ว่าศาลท่านจะสั่งจำคุกถึงห้าสิบปีหรือมากกว่านั้น แต่ก็ทำให้มีเรื่องที่จะขอพระราชทานอภัยโทษทำให้การติดคุกจริงๆเนี่ยเหลือไม่กี่ปี ยกตัวอย่างเรื่องหนี้จำนำข้าวในขณะนี้นะครับซึ่งเป็นประเด็นใหญ่ที่สุด ที่บิ๊กเนมเหล่านี้เนี่ยโกงไป เจ็ดแสน กว่าล้านบาทเนี่ยคนไทย เรายังร่วมกันใช้หนี้ไปไม่ถึงไหนเลยครับ และอีกไม่นานเนี่ยคนพวกนี้ก็จะได้ออกมาจากคุกเดินลอยหน้าลอยตาเสวยสุขที่ตัวเองโกงกินไว้เนี่ยสบายๆครับใช้จ่ายชาตินี้ก็ไม่หมดชาติหน้าก็ไม่หมดเราลองมาดูสิครับว่ารายชื่อบิ๊กเนมหรือคนดังที่ต้องโทษคดีนี้และมีการประกาศรายชื่อออกมาว่าได้รับพระราชทานอภัยโทษในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยมีใครบ้างและได้รับการลดหย่อนโทษรวมถึงจะออกจากคุกในปีไหนครับ มาดูคนแรกครับนักโทษชายภูมิสารผลคนนี้ก็เป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยครับโทษที่ได้รับจากการตัดสินของศาลเนี่ยสามสิบหกปี ลดเหลือเพียงแปดปีและจะได้พ้นโทษในเดือนสิงหาคมปีหกแปด นักโทษชายบุญทรงเตริยาภิรมย์นี่คนดังมากเลยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ในสมัยของรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยโทษสี่สิบแปดปีเลยนะครับลดเหลือสิบปีเอง พ้นโทษในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นักโทษชายมนัสสร้อยทอง โทษสี่สิบปีลดเหลือแปดปีพ้นโทษในเดือนกรกฎาคมปีหกเก้า นักโทษชายอภิชาติจันทร์สกุลพร เราไม่ค่อยคุ้นชื่อนี้ครับแต่ถ้าบอกว่าเป็นเสี่ยเปียงแล้วโอเคครับเรื่องของจำนำข้าวโทษสี่สิบแปดปีลดเหลือหกปีและจะพ้นโทษในเดือนธันวาปีหกหกนี่เองครับ และสุดท้ายคนดังอีกคนหนึ่งคือนักโทษหญิงจุฑามาศสิริวัลโทษห้าสิบปีลดเหลือเก้าปีพ้นโทษเดือนกันยายนปีหกเก้า นี่คือกลุ่มนักโทษที่ถูกตัดสินคดีโกงชาติทุจริตแต่ทำไมถึงได้รับการลดโทษเหมือนเป็นการลดกระหน่ำ summer sale เลยครับลดแลกแจกแถมกลายเป็นได้รับโทษจริงๆเนี่ยไม่กี่ปีและก่อนที่จะถึงกำหนดที่ผมพูดมาข้างต้นเนี่ยอาจจะได้รับการลดโทษอีกนะครับเพราะว่าวันสำคัญของชาติของเราเนี่ยจะมีทุกๆปีซึ่งเพิ่มขึ้นมาจากปีก่อนๆด้วย ทำให้นักโทษเหล่านี้เนี่ยยิ้มหวานเลยครับอยู่ในคุกเพราะจะได้รับการลดโทษเพิ่มมากยิ่งขึ้นไม่แน่อาจจะเป็นปีหน้าปีหน้าโน้นอาจจะได้ออกจากคุกกันมาทุกคนก็ได้ในเรื่องของการขอพระราชทานอภัยโทษนี้เนี่ยได้กำหนดเป็นกฎหมายขึ้นเพื่อให้นักโทษที่ประพฤติดี สำนึกถึงความผิดที่ได้กระทำไปแล้วและจะได้กลับตัวกลับใจออกไปเป็นพลเมืองดีของชาติต่อไป มันเป็นแนวความคิดที่ดีครับที่เขาตรากฎหมายนี้ออกมาเพราะอยากที่จะสนับสนุนให้นักโทษที่มันผิดไปแล้วนะครับได้กลับตัวกลับใจเป็นคนดีต่อไป เรื่องนี้นะเป็นเรื่องที่ดีมากแต่ต้องพิจารณาให้รอบคอบนะครับถึงนักโทษที่ได้รับการเสนอขอพระราชทานอภัยโทษ แม้ว่ากฎหมายเนี่ยจะกำหนดให้สามารถทำได้ แต่โทษบางโทษเนี่ยก็ไม่สมควรที่จะได้รับการเสนอชื่อเพื่อพิจารณาเสนอขอพระราชทานอภัยโทษให้เป็นที่ระคายเบื้องพระยุคลบาทเนื่องจากพระองค์เนี่ยไม่สามารถทรงทราบได้เลยครับว่ารายชื่อที่เสนอขึ้นไปเนี่ยมันเยอะ ใครบ้างทำผิดอะไรผิดคดีทุจริตผิดคดีลักเล็กขโมยน้อยหรือผิดคดีอะไรดังนั้นเมื่อพระองค์ท่านได้ทรงรับรายชื่อนี้ไปแล้วเนี่ยพระองค์ท่านก็จะพระราชทานอภัยโทษให้ทุกคนนะครับไม่ได้เลือกที่รักมักที่ชังและรัฐมนตรีก็ได้ตอบชัดเจนเลยครับว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนได้รับพระราชทานอภัยโทษแล้วถูกต้องครับแน่นอนพระองค์ท่านพระราชทานอภัยโทษให้ทุกคนอย่างแน่นอนการตอบแบบนี้เนี่ยเหมือนกับการขว้างงูให้พ้นคอปัดความรับผิดชอบเหมือนจะบอกว่าเป็นพระราชอำนาจของในหลวงเองที่จะทรงพิจารณา ซึ่งไม่ใช่ครับพระองค์เนี่ยทรงมีเมตตากับพระสงฆ์นิกรเท่าเทียมกันทุกคน หากได้รับการกลั่นกรองจากราชทัณฑ์และรัฐมนตรีได้เสนอขอผ่านขึ้นไปแล้วเนี่ยในหลวงไม่เคยตีเรื่องนี้กลับมาเลยตั้งแต่สมัยรัชกาลที่เก้าก็ไม่เคยปรากฏนะครับดังนั้นคนที่รับผิดชอบเรื่องนี้ก็คือท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและอธิบดีกรมราชทัณฑ์เต็มๆเลยครับ แถมท่านรัฐมนตรีเนี่ยกลับตอบคำถามที่ได้ดำเนินการในครั้งนี้เนี่ยมันหมิ่นเหม่เป็นอย่างยิ่งครับคือท่านได้พูดว่าไม่มีพ่อแม่คนไหนลงโทษลูกจนครบ ประโยคนี้นะครับไม่ทราบว่าท่านหมายถึงใครพ่อแม่คนไหนผมเชื่อว่าไม่มีใครต่อต้านหรืออิจฉานักโทษที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษ แต่ที่น่าสงสัยก็คือทำไมนักโทษคดีทุจริตกินบ้านกินเมืองถึงได้รับการลดโทษมากมายถึงขนาดนี้ ทำแบบนี้เนี่ยเหมือนกับเป็นการส่งเสริมให้นักการเมืองและข้าราชการชั่วๆไม่เกรงกลัวต่อการทุจริตทำให้เกิดการคิดทุจริตคอร์รัปชันขึ้นมาอีกมากมายต่อไปในอนาคต เพียงทุจริตเงินมันได้เยอะๆครับแต่ว่าติดคุกเนี่ยมันติดเพียงแค่ไม่กี่ปีไม่เป็นไรพอออกจากคุกแล้วก็นำเงินเหล่านั้นมาใช้ประโยชน์ได้อย่างสุขสบายทั้งชาตินี้และถ้ามีชาติหน้าก็คงจะใช้จ่ายไม่หมดหรอกครับเพราะมันเป็นหมื่นเป็นแสนล้าน เพราะว่ามันไม่น่ากลัวอะไรเลยครับ ตัดสิน ห้าสิบ ปี แต่จำคุกจริงๆแล้วไม่เกิน ห้าถึงเจ็ด ปี ดังนั้นโกงสักหมื่นล้านมันก็คุ้มแล้วใช่ไหมครับท่านผู้ชมครับ อีกทั้งคำพูดของท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์ที่ระบุว่าคดีทุจริตเนี่ยไม่ใช่คดีพิเศษ ดังนั้นจึงเป็นเรื่องธรรมดาที่ควรได้รับการลดโทษ มันเป็นคำพูดที่บาดลึกเข้าไปในความรู้สึกของคนไทยผู้รักชาติ รักความเป็นธรรม รักความยุติธรรม รักความซื่อสัตย์สุจริต มีการตั้งคำถามว่าทำไมราชทัณฑ์จึงยิ่งใหญ่กว่าศาล ถึงแม้ว่าศาลจะตัดสินคดีความกี่ปี แต่ราชทัณฑ์ก็สามารถที่จะพิจารณาในการเสนอขอให้มีการพระราชทานอภัยโทษลดลดโทษได้ตามใจชอบ มันมีกระบวนการในการตรวจสอบรายชื่อ หรือพิจารณาถึงความเหมาะสมของกลุ่มคนหรือบุคคลที่จะได้รับการพระราชทานอภัยโทษหรือไม่ บางคดีนะครับท่านผู้ชมครับ กว่าจะเสร็จสิ้นกระบวนการตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงศาลตัดสินเนี่ยใช้เวลาหลายสิบปี พอศาลตัดสินให้สะสมกับความผิดแล้ว ราชทัณฑ์กลับเสนอขอพระราชทานอภัยโทษนักโทษเหล่านี้ โดยไม่ต้องยุ่งยากอะไรเลยครับ กฎหมายเนี่ยกำหนดให้สามารถทำได้เหมือนที่ท่านอธิบดีพูด แต่เมื่อทำแล้วนั้นมันเหมาะสมหรือไม่ นี่คือวุฒิภาวะของคนระดับรัฐมนตรี และอธิบดีกรมราชทัณฑ์ต้องกลับมาพิจารณาตัวเองแล้วครับว่าเรามีวุฒิภาวะในการทำเรื่องนี้สักแค่ไหน สังคมถึงไม่ไว้วางใจ และสังคมถึงมีคำถามมากมายอยู่ในขณะนี้ กระแสสังคมที่เกิดขึ้นในขณะนี้เนี่ยหลังจากสวสมชายออกมาแล้ว ก็มีอีกหลายคน เช่นคุณหมอวรงค์ คุณหมอเหรียญทอง หรือท่านผู้พิพากษาชูชาติศรีแสงเนี่ยพร้อมกับเรียกร้องให้ท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์ลาออก พร้อมกับให้มีการแก้กฎหมาย หรือข้อกำหนดในเรื่องนี้ให้ชัดเจนที่สุด เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นอีกในอนาคต แต่ผมมองในมุมหนึ่งครับว่ากฎหมายที่เขียนขึ้นและตราไว้เนี่ยทำโดยคนครับ และคนก็เอามาบังคับใช้ ดังนั้นผู้ใช้กฎหมายต้องเอากฎหมายเนี่ยมาบริหาร ไม่ใช่กฎหมายว่ายังไงต้องทำอย่างนั้นทั้งหมด เพราะกฎหมายทุกเรื่องต่างก็มีช่องว่างช่องโหว่ให้ผู้ที่ต้องการหาผลประโยชน์นำเอามาใช้ รัฐมนตรีสมศักดิ์ออกไปแล้ว ก็จะมีรัฐมนตรีคนใหม่เข้ามาอีก และเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะเหมือนคนเดิมหรือไม่ อาจจะยิ่งแย่ไปกว่านี้ก็ได้ ผมจึงเรียกร้องให้ท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์คนปัจจุบันนี่แหละครับ ไม่ต้องออกแล้วครับ แต่ขอให้ได้ช่วยออกกฎหรือระเบียบปฏิบัติให้ชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องนี้ โดยให้ท่านนี่แหละครับเป็นเจ้าภาพ เพื่อแสดงให้สังคมได้เห็นว่า ท่านไม่ได้เป็นไปตามที่สังคมกล่าวหา เพราะท่านรู้ดีอยู่แล้วว่าปัญหาที่สังคมรับไม่ได้นั้น มันคือเรื่องอะไร หรือวิธีการปฏิบัติอย่างไร จับเอาท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์และคณะเนี่ยมานั่งคุยกันครับ ออกสื่อก็ได้ให้ทุกคนได้เห็นได้ชัดเจนว่า เรื่องนี้เมื่อมีปัญหาแล้วทุกคนพร้อมที่จะช่วยกันแก้ไข ไม่ใช่ให้รัฐมนตรีลาออก หรือให้ท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์เนี่ยย้ายไปที่อื่น เพราะมันเป็นเพียงกระแสชั่วคราวเท่านั้นครับ เป็นไฟไหม้ฟาง ย้ายไปแล้วก็จบ ออกไปแล้วก็จบ คนใหม่เข้ามาเนี่ยก็อาจจะเหมือนเดิมหรือว่าแย่ลงไปอีก ผมขอให้กำลังใจท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์ ขอให้ท่านตั้งหลักกลับมาพูดคุยเรื่องนี้อย่างจริงจัง เพื่อไม่ให้เกิดขึ้นอีกต่อไปในวันข้างหน้า ผมไม่อยากให้คำพูดของพระท่านพลเอกเปรม ติณสูลานนท์ รัฐบุรุษของประเทศของเราที่กล่าวไว้ว่า บ้านเมืองวุ่นวาย เพราะคนดีวางเฉยต่อการกระทำของคนชั่ว ท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์และท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์เป็นคนดีครับ ดังนั้นท่านคงไม่วางเฉยต่อเรื่องนี้นะครับ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาพบและพูดคุยกันทุกวันอาทิตย์ สำหรับอาทิตย์นี้ สวัสดีครับ